ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เราอยู่บ้านป้าวอนน้องแก้มเนาะจะเว็บจะเว็บไอ้ยายาเบิ่งก่อนเบิ่งฮู้ป้าวอนยามเช้ากันกับลุงพลนี่นี่มาเบิ่งหมอแก้ม
ปอนไป เย้
เดี๋ยวมื้อนี้นะ อันหือเฮ็ดได้เบิ่งแก้ม ลุงพลกับป้าวอนนะ ลุงพลกับป้าวอนจะไลฟ์สด YouTube
มาลี มาลี มาลีดูนี่
เราจะมาถ่ายเบื้องหลังกันนะคะ
ป้อนมาได้ยิน
ตึงตึง บนบ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
แก้ม เดี๋ยวน้องแก้มอยู่ข้างในถ่าย แม่จะไปถ่ายคลิปให้ป้าวอนแต่น้องแก้มตัวนี้ถ่ายโอเค
ตอนนี้แม่ลีกำลังถ่ายเบื้องหลัง
รสชาติเด็ดๆจากบ้านๆ
ลุงคนป้าวอนถ่ายคลิปนะคะ
บังกล้องหรือเปล่า
มาเก็บดูนะมาเก็บไปไหน
แม่บังกล้องหรือเปล่า
นาวีแม่นาวีเข้าให้เจ้า
เย็น บังกล้องหรือเปล่าลูกกัน
จะเข้าไม่ได้ เข้าพี่เข้าแน่
เฮ้ยมาเก็บข้อวีเข้าแน่มาเลยมาเลยมาเก็บนาวีเข้าเลย
ไปเก็บมาเก็บ
มาใครเกี่ยวสู้ลุงพลแล้ว เก็บ
ใส่แป้งนัว
ใครเขาซื้อมาแล้วค่อยทอนให้เด็กน้อยเลยแม่
เดี๋ยวแป๊บเดียว
กัน อยู่ไหนก็กัน
ใส่ไหนครับ
ใครเขาซื้อมานะตอนมาเก็บไหน
กัน
ตาบตาบตาบ
อะไร
ลุงพลใช้โทรศัพท์ J7 คอ เครื่องละ3-4 พันอาจจะมาคัดอะไรเลย
เย็นเย็นเย็น
อาจารย์ครับอาจารย์ว่าไอ้เป็นตุ๊กตาพี่ใจแอนแมนบอกครับ
ไฟไม่แรงนะครับ
ครับ อุ้ยไม่เก็บ
โอ้เดี๋ยวมีคนต้องใช้มะเขือ แบ่งให้เด็กน้อยพอดีเลย
ลงใหม่เลยเดี๋ยวลงใหม่
ฮะ
ใส่มะเขือ
อา
ใช้เผ็ดอะไร
เมื่อกี้อันนี้บอกเมื่อกี้ไอ้แกบอกว่าอันนี้เป็นตุ๊กตาพี่ใจแอน
ไฟไม่ค่อยแรงนะครับ
นี่ไข่ลอยฟ้า
แมน
นั่นไทยเอาคลิปตัวเองนะเนาะ
เปิดใจไม่มองก็ถ่ายเอ๊ะ
เป็นตุ๊กตาพี่ใจแอนแมนบอกครับ
แก้มกับไฟแก้ม
แมนครับ
ฮะ
บอกแล้วมันเป็นตุ๊กตาพี่ใจแอน
แปด เนื้อมาเก็บมือ
มันเป็นตุ๊กตาพี่ใจแอนนะมันแกบอก
เอาแล้ว เอาแล้ว
เล่นน้ำเนาะเล่นน้ำเนาะเอาตุ๊กตาพี่ใจแอน
นางอีบอก
เขาบอก
อุ้ย
อุ้ย ตุ๊กตาพี่ใจแอน
เราว่าอร่อยเหาะกินไม่เหลือกันนะครับสูตรนี้
ว่า
สูตรพริกนิดหน่อยนะครับ
ใส่แม่เอาใส่เออใส่เอง
ไข่เทวดาครับสูตรผมครับใส่พริก
เทวดาติดข้างอยู่บนหลังคา
ใครเทไม่ได้
ดูตัวอย่างครับไข่เทวดา
อ๋อใครเทวดาติดทางอยู่เทวดา
เออใส่เว็บไซต์ไหนใส่ลงไปเลย จุ๊บลงไปเลย
เราไม่เน้นความฟูครับแต่เน้นความอร่อยหอม
เทวดากำลังนั่งประมาณนี้มา
ไม่ลึกไปเทวดานั่งคนไม่
แกมแอบถ่ายเบื้องล่างประวอนนี่ว่าบ่ยอมเด้อ
นะครับ
ปัจจัยไม่ได้ถ่าย
พอนุ่มนะครับพอนุ่มนะครับ ต่อไปจะเป็นผัดถั่วต้ม
อันนี้
เยอะ
นะ
เยอะแล้ว
ช่วงนี้เน้นไขมันหน่อยนะครับ
เอออัด
มันจะมีไก่ผัดไก่ทอดนะช่วงนี้นะ
พอกว่าสน้ำมันได้
อ๋อจับมันจะไป
ได้อร่อย สวย
อุ้ยอุ้ยจะตาย
สวย
อร่อย
สวย
โอ้ นิ่มบ่
สวยเองเลย
นิ่มบ่
ว่าจะไปแล้ว
หอมแดง
หอมแดง ไปกันไปกันไปกันพากให้
นี่นะครับก็คือชาวบ้านที่ผมมาพัก
เอากำลังจะผัดเผ็ดหมู
เขากำลังจะผัดเผ็ด ถั่วแขกนะครับซึ่งถั่วแขกเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง
อยู่กลางทะเลป่านะครับ
ป้าวอนเกือบรู้
บอกแม่ครับ อยู่กลางหมู่บ้านเออมันเอาไอ้เลยปลูกเพื่อหาเลี้ยงชีพนะครับ
การ
ชีพอันนี้หรือยัง
มาใกล้ๆกันลูกแปลงอย่างพักกันมันแก้ตัวข้างพักกัน
ก็แม่บอก
สี่มันยังมันเปลี่ยนไหม
มันนี่
พากแล้ว
กันไทยนิ่งๆ กันไทยนิ่งๆให้ลุงคน
นี่นะครับ กันก็วิธีกินอ่ะเสียบสิแล้วก็หมุน
ไม่แก็บ ไอ้ยะลุงคน
หมุนหมุนหมุน
นี่นี่นี่เอากองเบื้องล่างลุงคนนี่
หมุนมันจะออกเป็นตัวหมุนแล้วก็
เออนี่นี่นี่
กิน
อร่อยอร่อยใครทุกคนอ่ะใครผัดทุกคน
ไอ้ยะ
ซิม
โอ้
อันใครเทวดา
ไม่ธรรมดา
ไอ้กันว่าข้างแห่งเทวดาปัดตัว
ไม่ผัดทั่ว ผัดทั่วคุ้ม
มันเผ็ดไหม
แต่
อะไรบ้าง
อยู่บ้านประวัติเด็กๆก็สนุกไปนี่แหละ
ไปดูกุ้งแม่ด้วย
ห้อยลูกห้อยลูกห้อยแซ่บบอกกัน
เออกอง ให้ไปว่าเก็บกินห้อยแกไปเบิ่งว่าเก็บกินห้อย
แม่มาเก็บกินห้อยนะครับ เก็บ
นี่ก็คือ
รอดเอาน้ำเอาก่อน
ไม่ไปได้หรอก
พี่น้องลุงคน
นี่นะครับ
เอาเมา
ชาวบ้านเขาได้ใส่ซอสเข้าไปดังชื่อชอบพิซซ่านะครับ
แกน้ำจิ้มบอก ซอสไหมนะครับ
นี่
ตามไฟนะครับ
อร่อยบ่มะนาว
ซอสหอยที่ หมักมาจากร้านค้านะครับ แถวนี้ไม่มีนะครับ
กันปิดตลก ตอนไฟบอกว่า
ฮะนะ
มันมาแล้ว
หันแก้มแก้มไฟมาละแก้ม
มาแล้วน้ำมันครับใส่น้ำมัน
ไปตัดไฟมีไปตัดไฟ ไปอยู่ก้า
มีไฟจะบอกได้ได้ต้องเจ้าได้ว่าไฟคนอ้อบ่ได้ไฟ
นี่ผักบุ้งไฟแดง เสียดายผักบุ้งไฟแดง
ผมมาจากอิตาลีนะครับเชฟนะครับ แบบไฟขึ้นเลยของผมเลย
โมเต้โบว่า
อิตาลีในใต้น้ำครับ
ขาดไม่ได้คือผงนัวนะครับ
บงเหรอ
เชฟเวียดนามต้องใส่ผงนัว
อยู่นิ่งๆเลย ลองแปลงจะเป็นหมอปะอ้อนปะอะไรอ่อน
น่ะใช่น่ะ
เข้าผงนัวออกมา
ก็หมดห่อ กระปุกนั้นจะเอาไปนะคะก็หมดจงมือคนไม่หนึ่ง
ยังนวด
จง
ฮะไม่เกี่ยวครับ
ยังมีเหตุนวดเขาพวกยนต์นี่จะมันเกี่ยว
ดู
กับความดันเกี่ยวกับยังดี
เอาตะวันมาคนตะวันมาคน
เจ้าแหละ
เอา
นี่นะครับผมแบกอยู่
อาราแบกิวมาจัดการแล้วครับ
อันนั้น
ว้าว
การนึง
อันนั้นมันกิโลสักเตาแก๊สสักหนึ่ง
เออมันเฮ็ดไฟเห็นไหมเฮ็ดไฟบุ้มเห็นไหม
ได้เรือไฟบ่อยแห้งเรือ
มาได้แล้วสั่งมะครัวแล้ว
เอามาทัวอะไรกัน
มันได้ผักบงไฟแดง
บ่ได้แล้ว
ผัดถั่วไฟแดงครับทุกคนเออมะครัวไฟแดง
ไปนะคะก็จะ
นี่นะครับชาวบ้านเขาได้เคี่ยวมาให้ผมหนึ่งอันนะครับผมจะลองชิม
ครับอย่าหยุดนะครับเดี๋ยวไม่อร่อย
พอปิดปุ๊บ ไฟแดงขึ้นเลยนะแกมเนาะเสียดายเลยเนาะ
นั่นน่ะ
ขึ้นนะครับ
แต่ได้ถ่ายบ่ทัน
รีบดูครับ
แต่ความจำไอ้กันจะเต็ม ละใช่บนึงอันความจำมันเต็มประทันได้กินตอนกินข้าว
โอเค นะครับ
ไปเลยครับ
อุ้ย
อุ้ย
นี่นะครับผมจะไม่จิ้มน้ำจิ้มนะครับหอยตัวนี้
เอา
ดีน้ำจิ้มแม่เมื่อกี้ไปคุมบุง
เผ็ดแน่
โอ้ย อะไรเนี่ยเอาเก็บใส่
อ่ะ โอเค
อ้าวก็ตัวกิน
วัน เก็บแล้วความจำอีเต็ม
อืม
อ่ะฉันก็กินข้าวกัน มาได้ไหม
ความจำกองกี่เต็มสบายดีเนอะกำลังจะเริ่มกินข้าวกัน
อร่อยอร่อย
เอาหรอวะ มากินข้าวนำกันเนอะพ่อแม่พี่น้อง นางของคนกินข้าวได้ เบาแม่เบาซ่าเราเถิงแม่
เปิดมาพูดเอง
แม่เรื่องเบาแม่ เบาแม่เอง
มาเนอะ
เรา
เอาคน
อะไร
หอย
กินน้ำจิ้มแหละ
โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ความจำที่เต็มเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ไหว้เทวดาขอความจำเต็ม
มาแก้มากินเลยแม่จะทาย
มันเข้าเลยพวกเธอเร็ว
ก็มันมาอีกสักนิดนึงแม่อีกสัก
ทำไมเมื่อวานเราพูดไม่กันแล้วมันเผ็ดครับ
นี่มาถึงอันนี้เลย
โอ้พี่เก็บ
มันจะมีข้อ
ถึงเลย
แม่เพิ่ง1 นาที
เมียข้อห้ามเลยเปะ
โอเค
แกไปกิน
ต้มห้อยนิดนึงหว่าไปเข้าเร็ว
ไปได้แล้ว
นาวบ่ต้องมาจิ้มป้อนประวอนเลย
ให้กันกินยังกัน
นี่นะเอา
หอยครับ
ไม่อร่อย
กินข้าวบานประวอนอร่อยเนาะ
มาแต่หัวครับ
แม่ ปิดกองประวอนแม่ก็มาจับกองนี้ต่อ
เอากินไหมลูกกินไหม ลูกกันกินคนไล่
ประวอนครับหอยมาแต่หัว
นาวพอแล้วไม่ต้องมาป้อนประวอนฮะ
หอยมาแต่หัว
อาการชิมอันผัดอันนี้ลุงคนนะลูกผัดไฟแดงลุงคนเนาะเสียดายกล้องเขาบ่ได้อันตอนไฟแดงลุงคนไปเบิ่งซองประวอนเด้อผัดมะถั่วไฟแดงหยิบไหมลูก
อ๋อกันก็ข้อมันขี้ห้อยนี่เอง ห้อยประจำในห้องห้อยคมเนาะอันนี้เนาะ
เออห้อยคม
พอแล้วนะไม่ต้องมาป้อนพะวอนเลย ป้อนไปกินเองพะวอน
โอเคเกมกันอร่อยบ่
คือพะวอนทอง
ม่วนเนาะข้าวไปบ่เนาะ
เค็มๆครับ
เค็มน่ะ
โอเคลาไปก่อน แก้ม
ยังมีหอยอีกตัวครับตัวเบอเริ่ม
จบคลิปสิคะ อย่าล
อย่าลืมกดติดตาม
ืม
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันนะคะ
เอามาเก็บมาเก็บบ๊อบ
เอามาเก็บครับมาเก็บอย่าลืมยัง
ว่า
อย่าลืมยังอย่าลืมยัง
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งติง
กดกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่ง สวัสดีครับ
ขอโทษขอโทษสวัสดีค่ะให้ไป
กดกระดิ่ง
สวัสดีค่ะอยู่ทางล่าง
หาแก้มกันสวัสดีค่ะบ๊าย
อ๋อเดี๋ยวแก้ว ครับ
สวัสดีค่ะ
บาย
สวัสดีครับ
คนละโจ๊กเนาะ
เอ็ดเดือน